ฮัลโหล
มาฮาร์บินเป็นไงครับ
หนาวมากครับผม
อยากมาอีกไหมครับ
ไม่มาแล้วครับผม
สนุกไหมครับ
ไม่สนุกครับ เพราะหนาวครับ
คุณปานสนุกไหมครับอืมทำไมมาฮาร์บินเป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ
โอ้ย เสียดายมาน้อยไปหน่อยอยู่สักเจ็ดวันนะ เมื่อคืนเที่ยวได้น้อยมาก
หนาวไหมครับ
หนาวดีแต่ว่าเที่ยวไม่หมดเลย ยังไม่ครบเลย ต้องเดินสองวันน่ะ
มาอีกไหมครับ
มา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 
มาฮาร์บินเป็นไงบ้างครับ
มีคนขโมย มีคนขโมยช็อกโกแลตด้วยคนข้างหลังเนี่ย
มีความสุขมากครับแต่ชอบทุกตรงแต่ตรงเสื้อผ้านี้ไม่ชอบมันหลายชั้นมาก
หนาวไหมครับ หนาวไหมครับ หนาวหนาวไหมครับ หนาวไหมครับ
หนาวมากค่ะ
หนาวมากมาอีกไหมครับ
ไม่ค่ะ
มาอีกไหมครับมาอีกไหมครับ
เราคิดเดียวก่อน
ไม่ก็อ่ามาฮาร์บินเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยต้องมาถึงจะรู้
ต้าเหลียนต้าเหลียนฮาร์บินเป็นไงครับ
ต้าเหลียน ต้าเหลียน ต้าเหลียนน่าน่าน่าสนใจใหม่เลย
เอ่อหนาวไหมครับ หนาวไหม
โคตรหนาวโคตรหนาว
ต้นหนาวมาอีกไหมครับมาอีกไหมครับ
ตอนนี้ยังขอพักก็หลายปีนะ
ยัง อากองมาต้าเหลียนฮาร์บินเป็นไงครับ
หนาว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 
หนาวมาอีกไหมครับ
มามามา
มานะ <laughs> โอ้มามาอ่า bye bye กันหน่อย
เอมึง
bye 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 หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ เอมึงต้องได้มาแล้วล่ะ
เดี๋ยวรอหกสิบห้ามาฟรี
ออกมาหกสิบห้ามาฟรี
มาด้วยกันค่ะ อาการบ๊ายบายบ๊ายบาย